น้องเป็ดอ้วนขึ้นก็เลยเชื่องช้าและงุ่มง่ามไปหมด
ผีเก้าอี้
แม้แต่วิชาพละที่มักจะได้ที่หนึ่ง
ศูนย์สองผ้าสีแดงสีแดงเป็นธนาทัศน์เรื่องหนีเที่ยงดนตรีผ้าสีดำ
ตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
สีดำน้ำมันก็เป็นทิติวุฒิ นิทานน้องเป็ดอินดี้
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
ตอน อยากลดความอ้วนนิทานก่อนนอนอินดี้สองคิส
สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่
เกียรติยศวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลยน้องเป็ดถูกพวกโดนเด็กผู้ชายล้อเพราะคิดหนัก
<laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
ก็เลยเชื่องช้าและงุ่มง่ามไปหมด
ชั่วโมงพละศึกษาที่โรงเรียน
แม้แต่วิชาพละที่มักจะได้ที่หนึ่ง
แม้แต่วิชาพละที่มาจะได้ที่หนึ่ง
ตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
ตอนนี้ น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่
อ้าวนี่ต่อตอนนี้มีพอนี่นะเจ้า
<laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ น้องหมู น้องหมู น้องหมู
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก
น้องเป็ดถูกพวกเด็กผู้ชายล้อเพราะคิดหนัก
แม้แต่วิชาพละที่มักจะได้ที่หนึ่ง
น้องเป็ดอินดี้อ้วนวิ่งช้าจัง
ตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้น
ฮัมทาโร่เด็กผู้หญิงนักร้องของ The Grammy Gold Singers จี
ชัยเป็นคนสุดท้าย
เอ็ม Grammy Gold Official
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
นักร้องเพลงประเทศญี่ปุ่นของ The Grammy Gold Singers
สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่
J-Pop จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official
<laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ น้องหมู น้องหมู น้องหมู
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้าน น้องเป็ดส่องกระจก หันซ้ายหันขวา มองตัวเองก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้ากลมเหมือนซาลาเปา
นี่เราว่าตัวใหญ่เหมือนโดนเพื่อนๆล้อจริงๆด้วย
ทั้งแขนทั้งขา ดูจ้ำม่ำไปหมด
น้องเป็ดอินดี้อ้วนก็จะกลายเป็นอาลีลาดาไปแล้ว
นี่เราอ้วนขึ้นเหมือนที่เพื่อนๆล้อจริงๆด้วย ต้องรีบลดน้ำหนักแล้ว ไม่งั้นต่อไป น้องเป็ดต้องอ้วนตัวใหญ่เหมือนฮิปโปแน่เลย
น้องเป็ดตั้งใจจะลดน้ำหนัก ดังนั้นวันรุ่งขึ้นน้องเป็ดจึงลดปริมาณข้าว
น้องเป็ดอินดี้อ้วนจานพอค่ะคุณปู่จ๋ากำลังแกะของขวัญ
คุณแม่คะ
อยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้
วันนี้น้องเป็ดขอข้าวแค่
in the pink shoes
ครึ่งจานพอค่ะ
ปู่จ๋าดีใจมากว้ายว้ายน่าต้องวิ่งมาแล้วสิอาจเปียมอยากเป็นนักร้องนะว่า
ทำไมวันนี้กินน้อยจังเลยล่ะลูก
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
ยังไง
สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่
ฮัมทาโร่เด็กผู้หญิง
<laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
มาถึง ฮัมทาโร่เด็กผู้หญิงนักร้องของ The Grammy Gold Singers
น้องหมูน้องหมู น้องหมู
น่ารักน่ารัก ฮัมทาโร่เด็กผู้หญิงรักสาวๆน่ารักที่สุดในโลก
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก
ทั้งมีตั๊กแตนชลดาเป็นนุชอ่ะ
หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจก
อย่างนี้ชวนาถไง
หันซ้ายหันขวา
สิริพรอำไพพงษ์เป็นพี่ออม
มองตัวเองก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
หลิวอาจาริยาเป็นต้า
ใบหน้ากลมเหมือนซาลาเปา
จักรจันทร์ววิสาเป็นพี่เนย
ทั้งแขนทั้งขาดูจ้ำม่ำไปหมด
เอิ้นขวัญวรัญญาเป็นหญิงบิวเหมือนบัสมูฟี่คลินไนตี้เลิฟ
นี่เราอ้วนขึ้นเหมือนที่เพื่อนๆล้อจริงๆด้วย ต้องรีบลดน้ำหนักแล้ว
ข้าวทิพย์ธิดาดินเป็นชนะพาเซยอันนี้ไอที่มอเตอร์ไซค์แล้วดอกกับเยอะบี
ไม่งั้นต่อไป น้องเป็ดต้องอ้วนตัวใหญ่เหมือนฮิปโปแน่เลย
ที เอส ดอกมันนี่รอยฮาบาร์บี้ เอิญโสรติกาเป็นธัญญารัตน์มินตี้
น้องเป็ดตั้งใจจะลดน้ำหนัก
ดอกอ้อทุ่งทองเป็นแผ่นตะมุตะมิ
ดังนั้นวันรุ่งขึ้นน้องเป็ดจึงลดปริมาณข้าว
ราชนกศรีโลพันธ์เป็นเหมยแสงอันนี้มีสเกนไง
คุณแม่คะ
พุ่มพวงดวงจันทร์เป็นพิมชยาไง
วันนี้น้องเป็ดขอข้าวแค่ครึ่งจานพอค่ะ
ส่วนคุรุรินจันทร์นักร้องเป็นแพรวาพัชรีเป็นพี่โฟมอส
ทำไมวันนี้กินน้อยจังเลยล่ะลูก
คุรุรินจันทร์น้ำมันนิตยา
วันนี้น้องเป็ดไม่ค่อยหิวค่ะ
เธออยากเป็นสปาร์คซิส
น้องเป็ดบอกคุณแม
บีบีดีบอบีดีโบวินนี่เดอะพูแวร์สเกิร์ตอีคิวซัง
่ เมื่อกินข้าวเสร็จก็ไปโรงเรียนแต่เพราะทานข้าวไม่แม้แต่วิชาพละที่มักจะได้ที่หนึ่ง
อะนอตตี้ยังมอง X X X น้องเป็ดอินดี้อ้วนอุ้ยวิ่งช้าจังเลย
ตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
น้องเป็ดอินดี้อ้วนเป็นลิลลี่ไปแล้ว เอ้าอันนี้ก็ยาแล้วซะเจ้าไงเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
สงสัยจะหนักคุณแน่ๆน้องเป็ดถูกพวกโดนเด็กผู้ชายล้อเราคิดหนัก
สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่ ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
เด็กผู้ชายแสนสวยทั้งสามคนนี้ชื่อเล่นนะว่า
น้องหมู น้องหมูน้องหมู
ทักซิโดมิราจู น้องเป็ดโดนเด็กผู้ชายล้อน้องเป็ดถูกพวกเด็กผู้ชายล้อเพราะคิดหนัก
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจก
นี่ พีเทเรสอาบน้ำน่าเศร้า
หันซ้ายหันขวา มองตัวเองก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ร้องไห้หนักมาก น้ำตาไหลสีดำ แม่น่าจะมากับเรียงมันจะไม่ได้อย่างนี้ละ
ใบหน้ากลมเหมือนซาลาเปา
ไอ้คนรู้จะตายจริงกันไอ้คนนี้อย่าจะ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 ไง
ทั้งแขนทั้งขา ดูจ้ำม่ำไปหมด
นี่เราอ้วนขึ้นเหมือนที่เพื่อนๆล้อจริงๆด้วย
เดี๋ยว สิบห้านาทีว่าเราแต่อีเคอีเอพีตอนสีส้มต่างหากล่ะนี่เราอ้วนตัวใหญ่เหมือนโดนเพื่อนๆล้อจริงๆด้วยส่วนคุณ
ต้องรีบลดน้ำหนักแล้ว ไม่งั้นต่อไป
นี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
รู้จักน่ารักแต่แพ้ว่าพัชรีเก่งกว่าอย่าเป็นเด็กหญิงนิตยาแซ่บต่ออย่าเป็นโซกันสิวีวีดีบาวีดีโบ
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
วินนี่เดอะพู เวสเกิร์ตอีคิวซังอันนาตี้ยังมอเอสเอสเอส
สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่ ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ น้องหมู น้องหมู น้องหมู
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก
น้องเป็ดถูกพวกเด็กผู้ชายล้อเพราะคิดหนัก 心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ僕の心にいつまでも輝く夢。DORAEMON そのポケットで叶えさせてね。シャララララ歌を歌おう。みんなでさ手をつないで DORAEMON 世界中に夢をそうあふれさせて。
やりたいこと、行きたい場所見つけたら、迷わないで靴を履いて出かけよう。大丈夫さ、一人じゃない、僕がいるから。キラキラ輝く宝物探そうよ。道に迷っても泣かないでいいよ。秘密の道具で助けてあげるよ。シャララララ、口笛吹いて高らかに歩き出そう。DORAEMON、あの街まで届けばいいで。シャララララ、僕らの未来、夢がいっぱい溢れてるよ。DORAEMON、君がいればみんなが笑顔になる。สวยจัง คุรุรินจังยังทำได้เหรอเนี่ย สาวๆอยากจะร้องเพลง Yume wo Kanaete ร้องเพลงให้เก่ง 大人になってもきっと忘れない大切な思い、いつまでもずっと。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。DORAEMON、そのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ、手をつないで。DORAEMON、世界中に夢をそう溢れさせて。